สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับและกดติดตามให้ด้วยนะครับ บางองค์อาจจะมีราคาหน่อยนะครับแต่ของผมชัดเจนอยู่แล้วครับ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระเก่งเขาเรียก เนื้อสำริดไหมครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูฝุ่นดูความเก่าครับ เก่าแน่ครับแต่ไม่ไปหาที่เอาเองนะครับ พี่ดูเนื้อ ดูฝุ่นครับ มาดูช่อด้านล่างนะครับนั่นรอยตะไบเก่าๆเลยเป็นก้นถ้วยนะครับ องค์นี้ขอ 1,200 ครับ พี่ไปหาที่เอาเองนะครับเป็นเนื้อสำริดเก่ากึกเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดวัดคอกหมูครับเป็นเนื้อทองเหลืองกับแดงนะครับ พี่ดูเนื้อดูพิมพ์ครับดูความเก่าครับ เก่าแน่ครับ และที่ชัดเจนมาอีกมีโค้ดหมูด้วยนะครับ เขาตอกโค้ดครับ และนั่นรอยกระแสโลหะที่ไหลเข้าไปครับ ชัดเจนนะครับผมว่าอย่างนี้ อยู่ในกรอบพลาสติกนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด ลอยองค์ปี 39ครับรุ่นเครื่องบินตกครับ รุ่นเครื่องบินตกครับ พี่ดูความเก่าครับดูเนื้อดู จีวรคมกริบเลยนะครับ ดูบัวครับ ดูท่าทางนะครับ รอยนิ้วมือ ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ 1,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าลิงปี 08ครับ พี่ลองพิมพ์เข้าไปดูก่อนครับ เป็นปู่ทวดหน้าลิงปี 08ครับ เนี่ยที่ก็บอกไปเป็นบัวขีดนะครับ บัวขีดก็ชัดเจนนะครับแล้วพระยังคมยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วรอยปั๊มก็ชัดเจนนะครับ ดูตัวตัดครับ พี่ดูตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอ 1,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับ ใช่เป็นเนื้อเมฆพัดพระปิตานี่ น่าเป็นของหลวงพ่อทาครับ แล้วพี่ดูเนื้อดินครับ ไม่ใช่เนื้อดินเป็นเนื้อเมฆพัดแล้วพี่ดูดินเบ้าครับ ดินยังติดอยู่เลยนะครับ พี่ดูเนื้อครับ แล้วพี่ดูดินครับ ดูความเก่านี่ที่หัวเขามีจานด้วยนะครับ พี่เห็นไหมครับมีรอยจานเรียบร้อยนะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังครับเนื้อตะกัวครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ ดูเนื้อแห้งครับ แล้วพี่ดูตามซอกในดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ คือเขาปั้นทีละองค์นะครับ พี่ดูครับแล้วนี่ช่ออยู่นี่นะครับ ข้างในครับ แล้วพี่ดูร่องนิ้วครับ นั่นดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ แล้วองค์เล็กหน้าเลี่ยมทองแขวนเลย พี่ดูเนื้อแห้งครับ แล้วดูความเก่าดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พี่ดู ดินเบ้าครับ และนี่ช่ออยู่นี่นะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ โทรมาต่อรองได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด เนื้อว่านปี 2497ครับ เป็นหัวขีดเลยนะครับนั่นนะครับ เป็นหัวขีด3เม็ดนะครับแต่นี่ผมไม่เคยเห็นในที่3เม็ดเนี่ยครับ จริง ทุกนี้จะมีเม็ดเดียวนะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความแห้งดูความเก่าตามซอกครับ เนื้อขึ้นไขเป็นธรรมดานะ ขึ้นไขเก่ากึกเลยนะครับ แล้วเนื้อว่านแห้งนะพี่ ดูด้านหลังครับ รอยลายนิ้วมือก็มีนะครับ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ พวกพี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ผมแค่บอกว่าถ้าเล่นพระเก๊คือเสียเวลาครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ พี่ดูครับ ดูความเก่าความแห้งครับ พระนี่คือต้องดูความเก่าความแห้งครับ ถ้าพระไม่แห้งนี่คือวางเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่เอาเหมือนกันครับ ถ้าพระไม่แห้งครับ พี่ดูเนื้อครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่องค์ที่มีราคาผมรับประกันให้ครับ ต่อไปเป็นปู่ทวด หน้าจีนแม่เองนี่ แล้วพี่ดูเนื้อดูฝุ่นดูคราบครับ ดูกระแสโลหะครับ ขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับ พี่ดูด้านข้างรอยตะไบครับ ดูด้านหลังครับ รอยแกะจากกรอบวินเทจมานะครับ นั่นรอยแกะยังอยู่เลยนะครับ เนื้อขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะ อาจจะช้ำสักนิดครับ นิดเดียวครับ แต่เรา ไว้ใช้พุทธคุณกันนะครับ ดูความเก่าความแห้งครับ แล้วดูช่ออยู่ด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ และก็ เป็น ปู่ทวดพิมพ์บีครับ เป็นเนื้อแดงนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดู ความเก่าเป็นปี 05 นะครับ เป็นพิมพ์บีครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าครับ ดูกระแสโลหะ ดูบัวครับ แล้วรอยตะไบเก่าๆเลยนะครับ พี่ดูรอยตะไบครับ ดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ พี่ดูเนื้อครับ แล้วดูดินเบ้าครับ แล้วดูช่ออยู่ด้านล่างนะครับ รอยตะไบก็ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ติดต่อผมได้เลยครับ 0630800174 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ